สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องราวของตัวเลขนะคะมาฝากกันค่ะ ความหมายของตัวเลขนาฬิกาดิจิตอลมีความหมายอะไรบ้าง วันนี้มีความรู้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ Angel Numbers นะคะของคุณ Kyle Gray นะคะ หนังสือเล่มนี้รวมความรู้เกี่ยวกับตัวเลขหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ หนึ่งในนั้นคือความหมายของนาฬิกาดิจิตอลนะคะ ซึ่งพวกเรามีกันอยู่บนหน้าจอมือถือเวลาที่เราเปิดมือถืออะค่ะ เรามักจะเห็นตัวเลขนาฬิกานะคะ ถ้าใครเห็นตัวเลขต่อไปนี้มีความหมายแบบนี้ค่ะ เป็นตัวเลขตองหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งนะคะ 11 นาที หรือบ่ายโมง 11 นาที เขาบอกว่าความตั้งใจของคุณนะคะกำลังได้รับการขยายตัวค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่รัก ไม่ใช่สิ่งที่คุณหวาดกลัวนะคะ ตัวเลขต่อไปตองสองค่ะ 2 นาฬิกา 22 นาที จะเป็นตีสองหรือบ่ายสองก็ได้นะคะ เขาบอกว่าความสามารถพิเศษของคุณนะคะกำลังได้รับการขยายตัวออกไปค่ะ และขอให้คุณเปิดโอกาสให้ตัวเองในทุกๆช่องทางเพื่อให้ Angel เขาเติมเต็มความปรารถนาของคุณนะคะ ตัวเลขต่อไปค่ะ 333 ตัวเลขนี้มีความหมายว่าครูทางจิตวิญญาณของคุณกำลังแนะนำชี้นำทางของคุณนะคะ แล้วก็ครูเหล่านี้ค่ะจะช่วยพัฒนาความสามารถพิเศษของคุณให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ตัวเลขต่อไป 444 ค่ะ หมายความว่า Angel ประจำตัวของคุณนะคะ ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของคุณดังฟังชัดนะคะ จงเชื่อมั่นในคำอธิษฐานของคุณค่ะ ตัวเลขต่อไปนะคะ ตัวเลขสุดท้ายคือ 555 เขาบอกว่าความพยายามของคุณกำลังได้รับการตอบแทนจากสิ่งที่คุณลงแรงไปนะคะ เขาบอกว่าจักรวาลนะคะ และ Angel ประจำตัวคุณกำลังสนับสนุนคุณให้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ คลิปนี้นำมาเฉพาะตัวเลขตอง 1 ถึง 5 นะคะ ในคลิปต่อๆไปจะมีความรู้เกี่ยวกับตัวเลข รวมทั้งความรู้เกี่ยวกับไพ่ทาโร่นะคะ มาฝากกันค่ะ ใครสนใจกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ